สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเช็ค Alarm E ศูนย์ สาม ของ Mp สองแปดเจ็ด กันนะฮะ ซึ่งโดยปกติแล้ว E ศูนย์ สาม จะเป็นการแจ้งเตือนช่องใส่กระดาษไม่ได้ถูกเปิดนะฮะ หรือมีเศษกระดาษติดอยู่ตรงที่ดึงกระดาษนะฮะ ลองสังเกตตรงวงกลมสีแดงนะฮะ ตรงนี้จะเป็นแผ่น Film Timing Slit Disk นะฮะ เนี่ยฮะ จะมีสิ่งสกปรกติดอยู่ ซึ่งแผ่นนี้จะเป็นตัวเช็คตำแหน่งหัวพิมพ์ครับ เมื่อแผ่นนี้สกปรกทำให้เช็คตำแหน่งหัวพิมพ์ไม่ได้ จะทำให้แจ้งโค้ด E ศูนย์ สาม เช่นกันนะครับ นะฮะ E ศูนย์ สาม เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนแผ่นฟิล์มแผ่นใหม่กันนะฮะ สังเกตนะครับ อันนี้เป็นแผ่นใหม่ ซึ่งไม่มีสิ่งสกปรกหรือคราบติดอยู่ตรงแผ่นฟิล์มนะครับ นะฮะ เมื่อเปลี่ยน เมื่อเปลี่ยนแผ่นฟิล์มทำให้เช็คตำแหน่งหัวพิมพ์ได้ ตัวตลับหมึกจะเลื่อนไปเลื่อนมาเพื่อหาตำแหน่งเช็คตำแหน่งนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรง segment กันนะฮะ แอล อี ดี segment เมื่อเรากด test กด print หรือกดอะไรก็ได้ฮะ กด print กด test หัวพิมพ์ ตัว segment จะวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆ เมื่อขึ้นไปเลขหนึ่งก็แสดงสถานะว่าพร้อมใช้งานนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เองทำให้หลายคนแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ซึ่งจากตารางโค้ด Error ของ Canon เองก็บอกว่า E ศูนย์ สาม เนี่ย คือการไม่ได้เปิดช่องรับกระดาษ หรือมีเศษอะไรก็แล้วแต่ที่ตกลงไปตรงตรงตรงช่องดึงกระดาษนะฮะ ทำให้แจ้ง E ศูนย์ สาม ออกมานะครับกำลังเช็คตำแหน่งหัวพิมพ์ เมื่อขึ้นเลขหนึ่งนะครับ แสดงว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ขอบคุณครับ